สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาดูนี่ อันนี้เป็น ทายกันถูกไหมเอ่ย อันนี้คือจินจูช่ายค่ะ จินจูช่ายเนี่ยปกติเลยเขาไม่ได้ปลูกให้ออกดอกกันนะ แต่ว่าเราอยากเห็นดอกเขาค่ะเราก็เลยปล่อยให้ออกดอกนะคะ แบบว่าดอกเขาสวยมากๆเลย เป็นสีขาวๆแบบนี้นะคะนี่ แล้วเหมือนบางดอกก็บานแล้วด้วย บานก็จะเป็น ก็ขาวๆแบบนี้แหละ เป็นเหมือนตุ้มๆขาวๆแบบนี้ อันนี้ก็บานแล้วนะคะนี่ สวยงามมากๆเลยส่วน นี่ค่ะต้นข้างล่างก็มีเยอะแยะนะคะ ถ้าอยากจะขยายพันธุ์ก็เอาต้นข้างล่างๆเอานะคะ ไม่ต้องเอา อันนี้ก็คือต้นแม่เขาก็ออก นี่ค่ะ ออกดอกพรึบเต็มต้นอย่างนี้นะคะ จริงๆแล้วสวยนะ เนี่ยค่ะก็เป็น ไม้ใบอีกชนิดหนึ่งที่สวยแล้วก็ข้อดีของเขาก็คือ ไม่มีแมลงมารบกวนเลยค่ะนี่ค่ะ ใบสวยงามมากๆเลยนะคะ ไม่มีแมลงใดๆมารบกวนทั้งสิ้น ตรงนี้เราก็เนี่ยค่ะเราปลูกรวมกับผักหลายอย่างนะ ในแปลงของดาว เนี่ย มี อยากจะกินอะไรเราก็มีหมดนะคะ ในช่วงนี้แปลงเดียวเนี่ยก็คุ้มนะปลูกได้เยอะเลยค่ะ อันนี้ก็เป็น ดอกจินจูช่ายค่ะ สำหรับการขยายพันธุ์จินจูช่ายนะคะ ก็ง่าย ๆ เลยดาวเอา กิ่งเขาเนี่ยไปแช่ในน้ำไว้พอแช่น้ำ ประมาณอาทิตย์กว่าๆเนี่ยรากเขาก็ออกแล้วค่ะ พอรากเขาออกเราก็เอามาปลูกลงดินได้เลยนะคะ อนุบาลลงดินได้เลย การปลูกเนี่ยง่ายมากๆเลย สวยด้วยดอกแต่ว่าไม่มีกลิ่นหอมใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ก็เป็นลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราจะรอดูต่อไปว่าจะมีเม็ดหรือเปล่า เวลาบางทีนะ ดำๆอาจจะแบบว่ามีเม็ด ก็ได้ ไม่แน่นอนนะคะ อันนี้ก็เป็นความสวยงามนะคะ ที่ดาวเอามาฝากกันค่ะจินจูช่ายค่ะ สวัสดีค่ะ